ฮัลโหล มาตัดแบบนะคะ คือแบบอันเนี้ยคือเราจะเข้าแบบ แต่ทีนี้ตัดมาใหญ่เกินค่ะ พนักงานตัดกับคนเย็บคนละคนค่ะ แล้วทีนี้มาได้งานมา แผ่นใหญ่กว่าแบบเยอะค่ะ ต้องรีต้องต้องจิบออกก่อนนะคะ เวลาเข้ารูปมันจะพอดีเป๊ะอะค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไว้เหลือตะเข็บข้างละครึ่งนิ้วพอนะคะ ไม่ต้องเหลือเยอะ เนี่ย เห็นไหมคะ ดูสิคะ แผ่นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เวลาเราเย็บมันจะไม่เข้ารูปมันจะไม่สวยพอดีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ พอวาดรูปแล้ว เนี่ยค่ะ เราจะเอาพอประมาณนะคะ ไม่เอาไว้เยอะนะคะ ข้างละครึ่งนิ้วพอ เนี่ยค่ะ ลักษณะตัดให้พอกรอบพอดีนะคะ เนี่ยเหลือครึ่งนิ้วไว้พอนะคะ ไว้เป็นตะเข็บ อันที่เหลือเอาทิ้งค่ะ เขาตัดมาใหญ่ไป เวลาเราเข้าแบบมันไม่สวย เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าไม่ตัดเข้ารูปไม่สวยค่ะ มันเลยเลยแบบ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ตัดไม่ได้ค่ะ เลยแบบ เนี่ยค่ะ วิธีตัดแบบ เวลาเราตัด เวลาเราตัด เอ่อ เลยแบบ เวลาเราเข้ารูปมันจะผ้าจะไม่เรียบจะย่นนะคะ เราต้องแต่งขอบก่อนนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใหญ่กว่าแบบเราต้องตัดนะคะ เนี่ยค่ะต้องตัด ตัดให้พอดีตะเข็บเหลือไว้นิ้วนิ้วนะคะ ถ้าไม่งั้นถ้าเราเนี่ยให้เหลือไว้ประมาณเนี้ยค่ะ เหลือไว้ครึ่งนิ้ว อันอันอันนี้ไว้พับค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ เราไม่ต้องตัดนะคะ ตัดแต่พวกขอบพวกอะไรเวลาเข้ารูปเขาจะเข้าพอดีต้องคล้ายๆกับ ทำขอบเหลือไว้ครึ่งนิ้วก่อนค่ะ แล้วค่อย ทำปอกแล้วเอาตัวนี้เข้าไปใส่นะคะ มันจะได้รูปของเขาพอดี เนื้อผ้าไม่เหลือไม่ย่นนะคะ เทคนิค